ก็มีส่วนในการผลักดันนะ ที่จะให้ อาตมาภาพและ ท่านทั้งหลาย ได้มาเจอกัน ปรารภธรรมสัมมาปฏิบัติ ในแต่ละเช้าแต่ละช่วงนะฮะ ซึ่งในช่วงเช้านี้ เราจะเจอกันใน2ช่วงด้วยกันช่วงแรกประมาณตี 3:30 ตี 4 ตี 5ก็จะเป็น ช่วงของการทำวัดเช้า ก็คล้ายๆเหมือนกับว่า ทำวัดเช้า แล้วก็มาเข้าฟังธรรมสดๆ จากตรงนี้ ที่สถานีเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดปากดงตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัด สุพรรณบุรีโดยมีอาตมาภาพ จันทโชโตภิกขุ พระครูสุนทรจันทโรภาสอยู่กับท่านสดทุกเช้า เข้ารายการพาญาติโยมทำวัดสวดมนต์ก่อนในยามเช้า แล้วเราก็มาเข้าฟังธรรมเก็บอารมณ์บ่มจิตปิดวาจา ในวาระโอกาสนี้ เพื่อที่จะยังความไม่ประมาท ให้เกิดขึ้น ในแต่ละช่วง อันนั้นช่วงเช้าก็คือทำวัดเช้าเสร็จ แต่มาภาพมีภารกิจบ้างในบางช่วงกว่าจะเข้ารายการได้ แต่ก็นัดหมายกันไว้ว่า 6 โมงถึง 7 โมงเช้าเป็นประมาณ แต่นั่นก็เคยหมายเหตุไว้ให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบไปด้วยกันว่า หมายเหตุไว้อาจจะยืดบ้างหดบ้างแต่ที่ขาดเสียไม่ได้เลยก็คือวันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ 8 มีนาคม 67 ซึ่งตรงกับแรม 13 ค่ำเดือน 3 ปกติแล้ววันนี้ เมื่อย้อนหลังไป 5 ปีหรือ 10 ปีที่แล้วเนี่ย จะเป็นวัน งานประจำปีนะฮะ มีเทศมหาชาติเนาะ นะในแรม 13 ค่ำเดือน 3 นี่แหละ แล้วก็ยืดหยุ่นเอาว่าให้มันตรงกับเสาร์อาทิตย์ อาจจะเลื่อนขึ้นบ้างเลื่อนลงบ้างแล้วแต่บัดนี้ เหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า โรคระบาดบ้างด้วยเหตุเศรษฐกิจบ้าง จึงไม่สามารถจัด เทศมหาชาติ ที่เทศเอาแรง คนปีหนึ่งจะนัดคนมาเยี่ยมวัดเยี่ยมวาปีหนึ่งจะนัดศรัทธาญาติโยมมาเห็นวัดเห็นวาดูการพัฒนาของวัดวาอารามดูจิตดูใจของชาวบ้าน ซึ่งมีในเครือข่ายอยู่ประมาณสัก 20-30 วัดด้วยกัน แปลว่าเงินหมุนเวียนก็ปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าแสนกว่าบาท 200,000 บาทเฉพาะในเหตุการณ์ตรงนี้ แล้วก็เป็นบททดสอบของความสมัครสมานพลังแห่งความสามัคคี ของชาวบ้านด้วยส่วนหนึ่ง กำลังจะหาวิธีการเพื่อที่จะมาสานงานต่อ ก่องานเพิ่มเติมงานใหม่ แก้ไขปรับปรุงสิ่งที่มันผ่านไปให้มันดีขึ้นอาจจะไม่เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่าวัฏฏะของการฟังเทศใช้นี่ มันไม่ได้ออกมาจาก จิตเริ่มใสจะศรัทธาเหมือนแต่ก่อนเนาะ ไม่ได้เป็นงานมาช่วยกันเป็นงานบริสุทธิ์แต่มันเป็นงานเอาแรง เอาแรงกันก็หมายความว่ามา1,000ก็ต้องกลับไป1,100สมมตินะฮะ ทีนี้วัฒนธรรมอย่างนี้มันก็ดี มองส่วนดีก็คือนั่นแหละอย่างที่บอก ได้เอาส่วนนี้มาเป็นแหล่งจุนเจือหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันได้เดือน2เดือน3เดือนแล้วก็ไปใช้คืนบ้างก็ยังดี กลายเป็น โลกของการแชร์บุญ แชร์บุญ แต่ถ้าหากว่า บางวัด พอตูมขึ้นมาโควิดก็ยังใช้หนี้ก็ยังไม่หมดถ้าทุกวันนี้ก็มีอยู่ หมายความว่าวัดนั้นก็ไปเอาแรงไว้10,000ยังไม่มาเลย ต้องจัดงานเอาแรงเอาคืนมีงานก็เอามาคืนกันอย่างนั้นนะ โดยที่ไม่มีข้อเงื่อนไขหรอก แต่ก็ว่ากันไปตามนี้ นั่นคือเรื่องที่มันผ่านพ้น แต่เรื่องปัจจุบันเนี่ย ท่านสาธุชนท่านทั้งหลาย บุญใกล้ ที่จะได้มาถึงนี่ขอเป็นบุญ ในรอบ20กว่าปี27ปีก็แล้วกันนะว่า จะมีสามเณรบวชพระ เป็นสงฆ์ สักองค์เป็นนาคกำพร้าเป็นเณรกำพร้าเนี่ย แต่มาภาพไม่ค่อยเจอ แต่ก็จะเกิดขึ้นในวันที่อาทิตย์ที่17มีนาคม2567นี่แหละ ครบรอบ100กว่าวัน สัตตมวารของคุณแม่เสริฐศิวิศรแม่ของอาตมาภาพ ก็จะถึง คราวเอาถือเอาวันอาทิตย์ที่17ยามเช้านั่นแหละ เวลา8โมง นะฉันเช้าแล้วก็สวด ธรรมนิยาม สวด พระอภิธรรมสวด มติกา แปลว่าแม่บท แล้วก็เวลา8โมง ทำบุญเสร็จแล้วก็เคลื่อนไปที่3โมง3โมงให้โอวาทกับนาคเนน ให้กับสามเณรปวรุษทองสร้อย เวลา10โมงนำสามเณรเวียนรอบอุโบสถและสวดยติจตุตคำ เวลา5โมงฉลองพระดีมีพระใหม่ ดังนั้นก็ถือว่าถือโอกาสมาชักชวนเชื้อเชิญ ผู้เจริญด้วยศรัทธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องจารึกบันทึกไว้ทุกวันทุกครั้งทุกคราวนั่นหมายความถึง โดยมีคุณโยม จินตนาสุขอารมณ์เจหมอ ตัวแทนของพี่ของน้องโยมวิภาโยมวิโรจน์ สุขอารมณ์ตัวแทนของพี่พี่น้อง เป็นตัวแทนของแม่บุญช่วยสุขอารมณ์ละบุญทั้งหมดอุทิศให้กับแม่บุญช่วยสุขอารมณ์เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ งาน บรรพชาเป็นแม่เนน เป็นแม่พระ ข่าวก่อนก็โยมจินตนาก็เป็นแม่พระองค์หนึ่งก็ร่วมกันหลายๆคน โยมวิชัยก็มาเป็นพ่อพระกัน ซึ่ง ก็เชื่อว่า หากว่าบุญพาธรรมะจัดสรรบุญสัมพันธ์ต่อกัน หวังว่าคงได้ร่วมบุญกับท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกทางด้านช่อง YouTube 7,784 ท่าน นะฮะใช่ไหม ตอนนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะเพิ่มขึ้นทุกวันนะ มากน้อยบ้างแล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยนะ ก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน เดี๋ยว ก็อนุญาตดู สมาชิกให้นิดหนึ่งนะอ๋อ 7,790 ท่าน นะครับกับ ช่อง YouTube ส่วน Facebook ก็ไม่น้อยทีเดียวนะฮะ เป็นร้อยเป็นพันจะดันให้เป็นหมื่นก็คงจะ สุดแท้แต่ว่าธรรมะจะจัดไป สุดแท้แต่ว่าบุญสัมพันธ์มากน้อยแค่ไหน อนุโมทนาสาธุบุญผู้อุปถัมภ์งานบวชกับสามเณรปวรุษทองสร้อย โดยหวังว่าท่านผู้ชมทั้งหลายถ้า ไม่มีหมุดหมายไปไหนปักหมุดให้นิดนึงว่ามาหยุดตรงวันอาทิตย์ที่ 17 มีนามาวัดปากดงผมตั้งแต่เช้าเลย เช้า 8 โมงไปถึงเพล จบ มาครั้งเดียวได้2บุญบุญ100วันแม่ บุญ2ได้บุญแผ่บวชพระ ได้เฉลิมฉลองบุญกัน ได้ลมทาน ได้บำเพ็ญบารมีกัน ได้สร้างพระแทนองค์ได้สร้างสงฆ์ไว้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอาตมาภาว่าบุญญาบารมีเพียงพอ แต่ก็หมายเหตุไว้ว่าสำหรับผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ต่อกันล่ะ นะฮะ แล้วก็โยมเจนจิรารักเนอร์เยอรมัน ได้ร่วมมาเป็นแม่พระบูชาพระไตรด้วย 2,000 บาทอนุโมทนาสาธุ แล้วก็ในเรื่องของ บุญของแม่เสิร์ช เจมอได้แจ้งมาแล้วว่า ชุดละ300 บาท จำนวน20 ชุดนะฮะ เนื่องในงาน ทำบุญ100 วัน แม่เสิร์ชศิวิสร20 ชุด ของโยมเจมอจิตนาสุขอารมณ์ขออนุโมทนาสาธุแล้วก็บุญแม่บุญช่วย แก้ไข แม่สมจิตมณีขาวด้วย อนุโมทนาสาธุบุญกับท่าน และอีกหลายคนหลายท่านที่คนละชุดอย่างโยมมณีรัตน์ก็1ชุดโยมอาจารันก็1ชุดโยมนิสาน้องเกตน้องก๊อตร่วมกันทั้งหมดตระกูล อ่อนจันทร์3ชุดด้วยกัน โยมโอ ทางด้าน อ่อนนุช25ก็ไม่น้อยหน้า ร่วมบุญมา เนื่องในวัน100 วันของแม่เสิร์ชเปิดบุญมาที่500 บาท อนุโมทนาสาธุบุญรับทราบนี้สิ่งเหล่านี้สิ่งละอันพละน้อยแต่มาภาพมาร้อยเรียงมาเพื่อที่ปรารภให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า สุดแท้แต่โยมจะมอบให้สุดแท้แต่ว่าศรัทธาของท่านทั้งหลาย จะเท่าทัน ศรัทธาทั้งหลายจะพร้อม ก็ไม่ว่ากันไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร นะถ้าหากว่าพร้อมล่ะถ้าพร้อมก็ถือว่าเราอย่าได้ประมาทไม่พลาดความดีเพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นรีเทิร์นหรือมันจะกลับมาทำใหม่แล้วหรือมีโอกาสจะมีอีกเยอะแยะไม่ได้ เฉพาะที่อาตมาภาพนี่คือในรอบ27 ปีเพิ่งมีครั้งนี้อย่างเงี้ย ในรอบ27 ปีภาพอาจจะหายไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ พอดูเหมือนเดี๋ยว <coughs> ต้องเปลี่ยนที่ใส่ถ่านนะ เพราะมันไม่มั่นคงต้องไปข้างหลังไฟมันไม่เต็มกระพริบ หรือมีเหตุอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอาเป็นว่า ถ้า เราทั้งหลายอยากจะผลัดวันประกันพรุ่ง อยากไปอยากมาด้วยใจแต่ว่า มีจริงๆมีแค่มือ10 นิ้วประนมก่อนก็อนุโมทนาไม่มีมือมีเท้า นิ้วเท้าด้วน ใจ เท่านี้พอเลยเพราะนั่นแปลว่าเราไม่ประมาท เพราะอะไรไม่ประมาทในอันที่เราจะเห็นอย่างประเสริฐนั่นคือเห็นพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นทัศนานุตริยะ ถึงแม้ว่าเป็นสมมติสงฆ์ก็จะเดินทางไปสู่อริยสงฆ์เหมือนกันหมด ดังนั้นคำกล่าวว่าสัมมนัสสะอปัจจังสัมมเนโรเรากองสมณะชื่อว่าสัมมเนน ไผ่ต้นเดียวไม่เป็นกอแต่ต้องถักถ่อ3 ถ่อ3 หน่อ5 หน่อ10 หน่อ100 หน่อขึ้นไป จากอ่อนๆขึ้นไปเป็น ไม้ลำได้ก็ต้องเกิดมาจากหน่อ ไผ่เล็กๆนี่แหละไป นั่นน่ะตัวทัศนานุตริยะบวชพระปุ๊บเราได้เห็นเหล่าของพุทธสาวกของพระศาสนาเห็นธงชัยของพระศาสดา นำโลกาให้สงบเย็นคือผ้าเหลือง สอง การที่ได้มีโอกาส ได้เสวนานุตริยะคือได้พูดได้จาได้พูดได้คุยกับพระเถรเณรชี ในบุคลากรในพุทธศาสนาถือว่า เป็นได้กันเป็นพูดคุยก็เป็นบุญปากสาม ได้ร่วมสนับสนุนท่าน ได้ร่วมสนับสนุนได้ทำบุญกับท่านถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐลาภานุตริยะ ได้มีโอกาสได้ทำดำรงไว้ซึ่งกับผู้มีสิทธิ์ ผู้มีบุญอย่างนี้นะ ประการที่สี่เป็นบุญของเราแล้วที่ได้ศึกษาอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาเป็นสิกขานุตริยะ เป็นบุญของผู้ให้เป็น บุญใหญ่ของผู้เป็นเจ้าภาพ และประการที่ห้า ได้มีโอกาส ประพฤติและปฏิบัติเหล่ากอแห่งสมณะด้วยพระธรรมวินัยอันเป็นปาเจปาริ จริยานุตตริยะ ความหมายก็คือได้ปรนนิบัติ ปฏิบัติ ดูแล อุปถัมภ์ท่าน ตาม สมควร นะฮะคือเนี่ยคือความเป็นมงคลกับเจ้าภาพเจ้าสถานที่แต่มาภาพเรียนและเจริญพรต่อท่านผู้ชมทั้งหลาย ว่าจะนำพาคนไปสู่ไตรสิกขาได้ อยู่ข้างนอกก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอยู่ข้างในนี่แหละ นี่สำคัญเลย อยู่ข้างใน ก็ให้เต็มที่ให้เต็มถัง นะฮะ จึงจะได้ชื่อว่าได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันดังนั้นที่ทำได้อย่างนี้โยมท่านผู้ชมทั้งหลายเราจะได้ไม่ประมาท เนาะ ไม่ประมาทอย่างไรไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในการไม่ประมาทในกำลัง ไม่ผัดวันประกันพรุ่งปางน้อย สำเนียกก็รู้เรียนคุณ ครั้นใหญ่ย่อมหาทุนทรัพย์ไว้ ยามแก่แสวงบุญ ทำชอบ ยามงอมทำใดได้แต่ล้วนอนิจจัง นั่นแสดงว่าถ้าเราผัดวันประกันพรุ่ง70เดี๋ยวจะไปทำ80 80แล้วจะไปทำ90ไม่มีโอกาสก็ได้ ดังนั้น ถ้าเรามีโอกาสทำตอนนี้แหละ ดีตอนนี้แหละ ฝึกตอนนี้แหละ ให้ตอนนี้แหละ เพียงพอบ้างไม่เพียงพอบ้าง ก็ให้ธรรมะจัดสรรไป นะจึงขออนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกคนทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมธรรมภาพมาปรารภพูดคุยเพื่อเป็นแนวทางไกด์ไลน์ว่าพรุ่งนี้เรามีนัดหมายวันธรรมสวนะด้วย แล้วก็เป็นวันออกอากาศทางสถานีวิทยุด้วย ซึ่งมีกำลัง เพิ่มมากขึ้น หรือจะไม่มีงอกออกมาเลยก็สุดแท้แต่บุญจะสัมผัสมากน้อยแค่ไหน นะดังนั้นจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร